สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาพอากาศกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับพี่น้องวันนี้วันใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้ก็ยังคงจะมีฝนนะฮะพี่น้องจากแนวลมสอบกันนะฮะสอบเบียดกันและก็อาจจะมีฝนเหนือความคาดหมายอยู่ก็ได้หลายพื้นที่นะครับเนื่องจากกระแสลมยังคงแปรปรวนอยู่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นอยู่นั้นนะครับเป็นโมเดลพื้นลมหรือทรงการพัดของกระแสลมระดับบนเมื่อวานนะฮะแล้วก็วันนี้ด้วยนะฮะมันจะเป็นแบบนี้ให้พี่น้องมองตามลูกศรที่ชี้อยู่สองทางนะฮะ หรือสองบริเวณนี้ฮะแม้ว่าเป็นลมระดับเดียวกันนะแต่พี่น้องจะเห็นว่าทิศทางการพัดนั้นมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับโดยพี่น้องมองด้านซ้ายมือก่อนจะเห็นกระแสลมนั้นหมุนวนไปทางด้านซ้ายหรือทวนเข็มนาฬิกา ลักษณะเช่นนี้ฮะเขาก็จะส่งผลให้กระแสอากาศบริเวณนี้นะฮะที่มันหมุนอยู่นะฮะมีการเหนี่ยวนำไอน้ำความชื้น ด้านล่างนะฮะให้ยกตัวลอยตัวขึ้นมากลายเป็นเมฆฝนจากนั้นก็จะคลายตัวเป็นสายฝนตกลงไปในพื้นที่ด้านล่างมากมายหลายเพลา หรือเราเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งถ้าหากหมุนเร็วหมุนแรงยกตัวได้สูงสม่ำเสมอมากกว่านี้หย่อมนี้ก็จะกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนนั่นเอง ภาษาฝรั่งเขาเรียกลมหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ว่าไซโคลนนะฮะพี่น้องหรือไซโคนิก ส่วนทางด้านขวามือนะฮะทางด้านขวามือของพี่น้องพัดวนขวาตามเข็มนาฬิกาซึ่งจะทำให้กระแสอากาศบริเวณนั้นมีลักษณะหนักกดจมทิ้งตัวนะฮะ ทิ่มแทงผลักดันไอน้ำความชื้นด้านล่างที่พยายามยกตัวลอยตัวขึ้นมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเมฆเนี่ยครับให้มันลงไปข้างล่างติดพื้นหรือสลายหายไปนะฮะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นท้องฟ้าใสแดดแรงอากาศแห้งเย็นเมื่อลักษณะทิศทางการหมุนของลมต่างกันให้ผลลัพธ์ในทางตรงกันข้ามนะฮะตรงกันข้ามกันไม่เหมือนกันภาษาฝรั่งเขาเลยเติมคำว่า anti anti เนี่ยนะฮะซึ่งแปลว่าต่อต้านเข้าไปด้านหน้าของคำว่าไซโคลนหรือไซโคนิกเลยเรียกลมหมุนแบบนี้ว่าทางด้านขวามือว่า anti cyclone หรือ anticyclonic นั่นเองนะครับพี่น้องคิดง่ายๆนะเวลาเห็นแอนิเมชันลมนะฮะเวลาพี่น้องดูโมเดลเห็นแอนิเมชันลมในโมเดลเนี่ยครับถ้าลมม้วนซ้ายจะได้ฝนเยอะนะฮะแต่ถ้าหากมันม้วนไปทางขวาก็มักจะพาแดดมาไม่มีฝนนั่นเองเราก็มองแค่นี้ครับซึ่งเมื่อเราเอาการหมุนของลมทั้งสองมาทำเป็นภาพจำลองก็จะออกมาแบบนี้ครับผมทำให้พี่น้องดูโดยทุกท่านดูภาพบนก่อนครับ และที่ เป็นลูกโลกหมุนเห็นไหมครับลูกศรแล้วก็มีลูกศรกำกับไว้ด้วยตัว C นะฮะตัวย่อคำ C ไว้ก่อนนั่นก็คืออะไรครับคือแรงเหวี่ยงจากการหมุนรอบตัวเองของโลกซึ่งโลกของเรานั้นจะหมุนไปทางขวามือสะบัดไปทางขวาตลอดเวลาหรือฝรั่งเขาเรียกแรงนี้ว่าแรงโคริออลิสนะฮะใช้อักษรย่อตัว C แทนนั่นเองนะฮะที่พี่น้องเห็นเห็นไหมครับ และจากภาพด้านล่างนะฮะทั้งสองภาพพี่น้องดูด้านขวามือครับภาพเป็นภาพพายุทางด้านขวามือจะเห็นว่าเมื่อลมนั้นพัดหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาเป็นไซโคลนนะฮะทิศทางของกระแสลมตามลูกศรสีดำจะวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางเสมอเห็นไหมครับ ซึ่งมักจะเจอแรงต้านของการหมุนรอบตัวเองของโลกนะฮะเจอแรง C เข้าไปเพราะทิศทางนั้นเขาไปคนละทางกันนะฮะมันสวนกันนั่นเองดังนั้นธรรมชาติของหย่อมนะฮะหรือพายุจึงมีมวลน้ำหนักที่น้อยนะฮะเบาลอยตัวและก็ และแรงขับเคลื่อนหรือโมเมนตัมจะน้อยกว่าลมหนาวซึ่งเป็นภาพทางด้านซ้ายนะครับ เหตุเพราะว่าลมหนาวนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนนะฮะทิศทางของกระแสลมตามลูกศรสีดำจะวิ่งออกจากศูนย์กลางเสมอนะฮะวิ่งหนีออกมาและทางลมก็จะไปสัมพันธ์ทิศทางเดียวกันกับการหมุนรอบตัวเองของโลกเลยได้ตัวช่วยจากแรง C จึงมีมวลที่หนาแน่นกว่าน้ำหนักและแรงจึงทรงพลัง มากกว่าพายุมากมายนั่นเองนะฮะพี่น้องพอเข้าใจนะครับเปรียบง่ายๆนะฮะพายุหรือความกดอากาศต่ำก็คล้ายๆคนถีบจักรยานที่มักจะ ถีบต้านลมสวนทางลมนะฮะจึงทำให้การเคลื่อนที่มีโมเมนตัมนั้นน้อยนะฮะในขณะที่ลมหนาวหรือความกดอากาศสูงเหมือนคนถีบจักรยานไปตามสายลมความเร็วความแรงการเคลื่อนที่ของโมเมนตัมจึงมีมากกว่านะฮะ จึงมีน้ำหนักมากกว่านี่คือที่มาของคำว่าลมหมุนทวนเข็มนาฬิกามักพัดพายกตัวเองเข้าสู่ศูนย์กลางส่วนลมที่กดจมวนหนีออกจากศูนย์กลางทิศทางจึงหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะพี่น้องซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคำตอบที่พี่น้องหลายคนนะฮะผมเห็นว่าโดยเฉพาะ น่าจะเป็นพี่น้องที่ติดตามใหม่ๆหลายคนที่ยังงงๆไม่เข้าใจแล้วก็ดูคลิปไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็และก็สงสัยในคลิปที่ผมพูดเมื่อวานนี้ฮะเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเข้าสู่ศูนย์กลางออกจากศูนย์กลางให้พี่น้องฟังนะฮะ ก็ก็จะได้ต่อไปนี้ก็จะได้มีความเข้าใจตรงกันดูคลิปเข้าใจง่ายขึ้นนะฮะและก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุปัจจัยว่าทำไมพายุนั้นถึงกลัวลมหนาวนะฮะเจอไม่ได้นะฮะพายุมันก็ต้องคอยเคลื่อนหลบ เคลื่อนหนีด้วยนั่นเองว่ามันเป็นแบบนี้น้ำหนักมันคนละอย่างกันนะครับน้ำหนักหมัดคนละ น้ำหนักกันนะฮะกราบขออภัยกรูรูด้วยนะครับวันนี้ที่ทำให้เสียเวลาโดยวันนี้พี่น้อง เราก็มางดแนวโน้มฝนหนึ่งสัปดาห์ไปก่อนนะฮะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันใหม่สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้เนื่องจากลมแปรปรวนนะฮะวันนี้ผมขออนุญาตใช้โมเดล ลมของกอง พัฒนากรมอุตุนิยมวิทยานะครับจะได้เห็นแนวชัดๆนะของเขาดีนะครับจากภาพทางด้านซ้ายมือนะครับลมมรสุมเซาเวสเติมความชื้นระยะฐานเมฆนะแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลพี่น้องมองตามหัวลูกศรที่ผมชี้ไว้เลยนะครับลูกศรสีเหลืองนะครับ วันนี้ลมมรสุมพัดผ่านปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในเกือบทุกภาคด้วยกำลังอ่อนมากนะฮะอ่อนมากดูยังไงก็ดูจากสเกลพื้นลมนะฮะมันจะออกสีน้ำเงินเข้มๆนะฮะมีเฉพาะภาคใต้ตอนกลางลงไปนะฮะที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีสีเขียวแซมขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะก็จะกำลังแรงกว่าทางด้านบนแนวลมนั้นพัดเป็นสองทิศทางเห็นไหมครับทางด้านซ้ายพัดเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือพัดทิ่มลงมานะจากนั้นก็ตวัดพัดยกม้วนทวนเข็มนาฬิกาเข้าปกคลุมพื้นที่บางส่วนของภาคใต้และก็ภาคตะวันออกเห็นไหมครับ และทางด้านขวานะก็เป็นลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะไอ้ลมตะวันออกเฉียงเหนือเราก็รู้อยู่แล้วเป็นลมเย็นฮะปกเข้ามาประกบเบียดสอบกันตามที่ทุกท่านเห็นนะฮะเส้นลมสอบกันจะเป็นลักษณะทีๆนะฮะไอ้ตรงนั้นนะที่มันสอบกันก็จะมีฝนยกตัวขึ้นนะฮะในขณะที่การพัดของกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางนะฮะพี่น้องดูครับวันนี้พัดทางด้านขวามือนะฮะพัดปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางเห็นไหมครับ ด้วยทรงลมตะวันออกเป็นแพผืนใหญ่เข้ามาและเราจะสังเกตเห็นได้นะฮะวันนี้แนวเบียดสอบของลมบนแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีมีตรงภาคเหนือล่างเล็กน้อยเห็นไหมครับเวลามันเบียดกันมันก็จะตีบๆเห็นไหมครับเส้นนั้นฉะนั้นการยกตัวของกระแสอากาศวันนี้จะอยู่ที่ลมมรสุมล้วนๆเลยนะครับฝนวันนี้ทั้งนี้กลุ่มฝนที่เกิดนะฮะวันนี้ก็จะไหลจากตะวันออกไปทางตะวันตกตามการขับเคลื่อนของ ลมระดับบนเหมือนเคยนะครับเหมือนวันสองวันที่ผ่านมานั่นเองจากขวามือไปซ้ายมือโดยวิเคราะห์กระแสลมวันนี้พี่น้องดูที่ภาคเหนือก่อนนะครับเหนือบนส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วย ลมแห้งนะแต่ลมเย็นตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นแนวสอบของลมก็น้อยมากเห็นไหมครับมีเพียงพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกเท่านั้นการยกตัวของฝนในพื้นที่จึงมีน้อยตามไปด้วยสำหรับเหนือบนวันนี้แต่เหนือล่างยังมีแนวสอบของลมระดับเดียวกันนะฮะตามเส้นถี่ๆบางพื้นที่จึงยังมีฝนอยู่นะฮะ ในขณะที่ภาคอีสานนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับมีฝนได้เพียงบางจังหวัดบางแห่งเท่านั้นเนื่องจากแนวลมเบียดติด เขาเรียกว่าเบียดติดชึ่งกระทบกันมีเพียงบางพื้นที่ฮะแต่ทั้งนี้ในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานหากกระแสลมแปรปรวนนะครับพี่น้อง วันนี้มีถ้าพัดสวิงมากๆโอกาสปะทะกระทบกันมันก็มากขึ้นนะฮะก็อาจจะมีฝนขึ้นมาได้โดยไม่คาดหมายครับอันนี้บอกกันไว้ก่อนโดยพื้นที่ที่เห็นนะฮะ ที่เห็นเห็นจะมีฝนตกกระจายในระดับเล็กน้อยขึ้นไปนะฮะเผลอๆก็มีหนักด้วยวันนี้จะไปเน้นพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตกและตอนล่างนะตามแนวลมพัดสอบบรรจบกันเป็นเส้นถี่ๆนะเห็นไหมครับรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะซึ่งอยู่ภายใต้พื้นที่ของลมหมุนทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนผมเล่าไว้เมื่อข้างต้นคลิปนะฮะทรงหมุนบนซ้ายแบบนี้ก็จะมีผลทำให้กระแสอากาศยกตัวดันความชื้นได้ดีได้ง่ายต่อการมีฝนฟ้าคะนองทั่วไปในพื้นที่ครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้ในบริเวณจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ฮะตกได้ก็บริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิอำนาจเจริญอุบลราชธานีสำหรับภาคกลางฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังสตูลนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสในขณะที่สปลาวเพื่อนบ้านนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้ เฉพาะลาวใต้อย่างเดียวนะครับก็คือแขวงอัตตปือคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ